สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เวลาเก็บ เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบ เห็นไหม ถ้าเราปลูกเองเราจะได้ เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบไปขยายต่อ แบบที่เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีใช้แต่ปุ๋ยพวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมักอะจากธรรมชาติแล้วก็พวก ปุ๋ยพืชสดทุกชนิดต้นกล้วยนี่ยิ่งดีเลยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะไนโตรเจนค่อนข้างสูงทีเดียว พืชผักต่างๆหลายชนิดเขามีสรรพคุณมีคุณสมบัติพิเศษ ที่ดีต่อพืช <coughs> ถ้าจะเอามา <coughs> ทำเป็นปุ๋ยอ่ะ มีทั้งแบบว่ามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดิน มีทั้งไล่แมลงกำจัดแมลงเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม อันเนี้ยเราก็เก็บแล้ว กระเจี๊ยบนี่กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ เนี่ยเขาช่วย ป้องกันโรคกระเพาะได้เป็นอย่างดี ช่วยขับ พยาธิตัวจี๊ดไอ้นี่ของสาวน้อยทำสวนนะจะให้มาเราก็ขยายได้ไม่รู้จบ เห็นเมล็ดพันธุ์เขาไหม เดี๋ยวนะ นี่มือมาหัดปลูกยังไม่รู้ว่าข้างใน ของกระเจี๊ยบ เมล็ดพันธุ์ที่แก่แล้ว ให้เขาแก่แบบนี้นะเวลาเก็บก็ต้องเก็บช่วงบ่ายๆให้แดดเผาก่อน เนี่ยเมล็ดพันธุ์ เห็นไหม เก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้ขยายต่อ เอาไว้ตู้เย็นช่องธรรมดาน่ะนะ เนี่ยจะช่วยรักษาการเสื่อมของเมล็ดพันธุ์ได้เป็นอย่างดี แข็งแรงสมบูรณ์ทุกเม็ด ที่สำคัญเขาตัดกิ่งปักชำได้ต้นนี้ไง ขอสายวางเมื่อกี้เขาตัดถ้าเป็น กระเจี๊ยบที่เพิ่งโตมาน่ะที่เพิ่งโต เนี่ยเพาะจากเมล็ดแล้วเพิ่งสูงสักประมาณสักสามสิบเซนน่ะตัดเลยทิ่มเลย เราสามารถขยายได้ไม่รู้จบนะ คือปลูก เอ่อรอดต้นหนึ่งอ่ะขอให้รอดต้นหนึ่งนะ เราสามารถขยายได้ไม่รู้จบ กินกินอ่อนๆเงี้ยอร่อย นะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ พวกเรา จำเอาไว้เลย ว่าพืชผักต่างๆของเราที่ที่ปลูกแบบปลอดสารเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่ก็ เอาไปขยายต่อได้แล้วอันนี้แกะๆแล้วก็หวานๆเลยหวานๆลงพื้นดินนะตรงไหนมีมองก็เอาไปหวานๆนะจ๊ะ นี่มะเขือเปราะม่วงนะ ลูกเขาจะเล็กๆตัดกิ่งปักชำติด ต้นที่โตๆมา เราอยากให้ไอ้ต้นเพาะจากเมล็ดนี่แหละที่โตๆมาเนี่ยสูงสักประมาณสามสิบเซนแล้วก็ตัดกิ่งตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดิน ตัดทันทีตัด ติดง่ายดี นี่ พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู งามมะ จะต้องพยายามใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำหมักบ่อยๆเขาจะได้ช่วยไล่แมลงด้วย เนี่ยน้ำหมักต่างๆของเราก็ ยังไม่ได้เก็บถุงเก็บอะไร นี่ตะกร้า เดี๋ยวเราก็จะเตรียมปลูกนู่นปลูกนี่ สั่งจาก ลาสมอลาซาด้าเนี่ย สิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาท สิบสองเข่ง สิบสองตะกร้า เนี่ยหลายคนเขาอาจจะบอกโอ้ทำไมเดี๋ยวดินไหลออกหมด เวลามันแน่นๆมันไม่ไหลออกเลยมันจะแน่นเลยแหละ ตรงกลางก้นกระถางเนี่ย เราอยากจะให้ทุกคนหาหินหาอิฐ อะไรก็ได้มารองไว้ก่อนซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้ว เนี่ย อิฐอิฐกระถาง เนี่ย เห็นป่ะ เดี๋ยวเราก็มานั่งทุบๆๆๆๆใส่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 ไป เนี่ยพวกเนี้ย เอาไปใส่ใส่รองไว้แล้วก็เอามะพร้าวสับ เอามา เอามะพร้าวสับเนี่ยใส่ให้เต็มๆเนี่ยนะหินอิฐเนี่ยแล้วก็เอามะพร้าวสับมารอง คือเอามารองไว้อีกทีนึง น่ะเพื่อป้องกันดินแน่นดินในกระถางแน่นแต่จริงๆแล้วถ้าวางบนพื้นตรงเนี้ย มันจะมีร่อง รอยที่ดิน ที่รากสามารถ หากินลงไปได้เลยเนี่ย เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็ตัดยอดปักชำได้พวกเนี้ย เนี่ย ไหนพริกขี้หนู ยิงดูยิงร้ายอันนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราจะบอกให้ เจอเม็ดแดงๆแบบนี้แหละขยายง่ายด้วย นี่ เห็นไหม นี่ ก่อนที่นกมันจะกิน เอ่อถ้าใครจำได้ที่เราปลูกเอ่อผักชี ที่โรยที่เราเพาะผักชีแล้วรอลุ้นน่ะมันไม่งอกสักเม็ดหนึ่ง มันไม่งอกสักเม็ดเลยเอายี่ห้อนี้มาลง นี่ รอลุ้นกันไปนะจ๊ะ แต่ก็ยังดูเงียบๆเนี่ยใส่ในนี้ด้วย ใส่ในนู้นด้วย ก็รอลุ้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาอันนี้ใส่นี่ก่อน แทรกๆเข้าไปนะอันนี้เป็น พริกขี้หนู เนี่ยเราถึงบอกว่าแกะๆมา พืชที่เรา พืชที่เราปลูกเองมันดีตรงนี้แหละ จิ้มจิ้มเลยเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรง เดี๋ยวมันก็งอกมาเอง เข้าใจใช่ไหม ออกยังออกยังเออนี่เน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 ่ อันนี้มะเขือม่วงเออมะเขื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 อยาวมันของน้องหนวดนะจ๊ะมัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้ได้เลยน้องปอน้องหนวด หรือไปที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมก็ได้น้อง เอ เก้า ทิเกอร์เกษตรอินทรีย์ก็ได้ติดต่อหาซื้อพืชผักต้นไม้บอนสีไม้ด่างพืชมงคลได้หมดเลย พวกเราเป็นกลุ่ม ที่ขาย ต้นไม้ ตัวจริงเสียงจริง ขอเบอร์โทรศัพท์พูดคุยติดต่อได้ตลอดเวลา อย่าไป ซื้อในพวกอีเพจมิจฉาชีพออนไลน์เต็มไปหมดไม่รู้ไปเอารูปใครมาแล้วก็สวยงามมากเลยพริกนี่ยาวยาวติดต่อซื้อมันหลายคนโอนเงินเสร็จบล็อกเลย แล้วมัน ประเภทแบบให้ชอบ add ไลน์อ่ะขอเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ให้ ขอยังไงมันก็ไม่ให้ บางคนก็โทรให้มาแต่โทรไม่ติดอ่ะ โทรยังไงก็โทรไม่ติด ให้รู้ไว้เลยว่าไอ้เพจพวกนี้เป็นเพจมิจฉาชีพจำเอาไว้ว่าถ้าขอเบอร์โทรศัพท์มันแล้วมันไม่ยอมให้อ่ะ มันคือมิจฉาชีพ เข้าใจไหม คนขายของสุจริตอ่ะใช่ไหม คนขายของที่เขาสุจริตเขาต้องแจกเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เออ คนขายของที่ไหนจะไม่แจกเบอร์โทรศัพท์อ่ะ มันไม่มีหรอก มันปิดกั้นพวกเราอ่ะมันจะไม่ให้เราติดต่อมัน เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์มันก็เช็ค base station cell site ได้หมด ใช่ไหมเช็ค เอ่อชื่อคนลงทะเบียนได้หมดแต่พวกนี้มันไม่ยอมให้นะ จำไว้ว่าถ้าติดต่อซื้ออะไรก็แล้วแต่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ยอมให้อย่าซื้อแล้วก็ให้คิดไปเลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพ เข้าใจที่พูดไหมจ๊ะ อุ้ยให้ดูแวบๆอุ้ยงามดีมะเดื่อฝรั่งของน้องเอเก้าธีรเก้าเกษตรอินทรีย์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังหาหม่องปลูกจะคงจะต้อง ใช้ตะกร้าเนี่ย การปรุงดินของเราอย่างที่เราบอกนะเราก็จะใส่ เอาหินมารองไว้ก่อนแล้วก็เอามะพร้าวสับมารองไว้สักประมาณหนาๆหน่อยก็ได้ เพราะตัวมะพร้าวสับอ่ะเขาจะดูดซับพวก ธาตุอาหารเวลาเราลดราดน้ำหมักเขาจะดูด ดูดซับธาตุอาหารไว้ในนี้ใช่ป่ะ เออแล้วก็รักษาความชื้นให้ด้วยแล้วก็ เวลารากลงไปถึงเนี่ยเขาก็จะปลดปล่อยเอ่ออาหารธาตุอาหารแร่ธาตุต่างๆมาให้ต้นไม้ต้นพืช เพราะฉะนั้นถ้าจะ ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพืชในกระถางจำเป็นต้อง ให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเขาหากินเองไม่ได้ เหมือนหมา เหมือนสัตว์เลี้ยง หากินเองไม่ได้ ถ้าหากินเองไม่ได้จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้อง ให้เขาอย่างสม่ำเสมอ เขาจะได้มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง ในเมื่อให้อาหารเขาแล้วก็ต้องดูด้วย สังเกตว่าไม่ให้เขาเป็นโรค ไม่ให้มีแมลงรบกวนนะจ๊ะ ไปแล้วไอเนี่ยเก็บเก็บไปแล้วแกะแกะแล้วไป วันวานพื้นดินบ้านใครมีที่เยอะๆอ่ะดีดีรู้ป่ะเนี่ยแกะแล้วก็ไปวันวานวันวานไว้เนี่ย เนี่ยแกะแล้ววันวานไว้เลย บ้านใครที่มีที่ดินเยอะๆนะโอ้โหเหมือนแบบชอบกินอะไรก็ปลูกกันนั่นน่ะ อันนี้กินดีมีประโยชน์ ช่วยลดไขมันในในในเลือดลดความดันได้ดีนะ พวกตระกูลมะเขือเนี่ย อืม เก็บเมล็ดพันธุ์ไปเวลาปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกรอดต้นเดียวเราก็สามารถขยายได้ไม่รู้จบ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ อืมขอให้รอดเมื่อก่อน เชื่อเปล่าสมัยก่อนเราไม่รู้ใช่ป่ะเราปลูกผักชีหวานๆไว้หลังบ้านย้อนไปสิบกว่าปีดีกว่า ผักชีแข็งแรงมากต้นสูงใหญ่ด้วย แต่เราไม่รู้วิธีที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขา ตอนนั้นไม่รู้วิธีจริงๆสิบกว่าปีย้อนไปนั่นน่ะ ฉีกซองมาหวานๆโอ้โหต้นใหญ่มากเลยเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวเสียดายเราไม่รู้วิธีเก็บ เมล็ดพันธุ์เพื่อขยายต่อตอนนั้นน่ะ โคตรเสียดายเลยแล้วหลังจากนั้นสิบกว่าปีมาขอโทษนะผักชีเนี่ยมีปัญหามากเลยนะผักชี หลายคนยังมีคนมาบอกผักชีคือปราบเซียนมันไม่ใช่ปราบเซียนมันขึ้นอยู่กับไอ้คนขายเนี่ยไอ้คนที่ผลิตเนี่ยไอ้คนที่ผลิตเนี่ย มันเอาเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพมาขายพวกเรามันเอาเปรียบผู้บริโภค พูดแล้วโมโห โมโหอ่ะโมโหหงุดหงิดมากเลยนะธรรมนัส ท่านธรรมนัสไปดูแลพวกเมล็ดพันธุ์ด้วยอันนี้ของสายสมรนะจ๊ะนี่โรยไปแล้วรอลุ้น รอลุ้น ลุ้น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  นะจ๊ะ พูดถึงพวกเมล็ดพันธุ์ที่มันเสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพแล้วเอาแบบมาขายพวกเราอ่ะมันเอาเปรียบผู้บริโภค เข้าใจไหมคือเขาอยากจะปลูกนู่นปลูกนี่เพื่อจะกินเองไม่ต้องไปซื้อเพราะเพราะมันแพง ผักชีอ่ะเวลาแพงๆนะโอ้โหกิโลตั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม มันเอาเปรียบอ่ะเอาเปรียบมากเลยอ่ะ บางคนบอกว่าปราบเซียนไม่ใช่ปราบเซียนหรอก มันเอาเปรียบผู้บริโภคไปเอาเมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพมาวางขาย ใครที่มี หน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะจำเป็นต้องไป สุ่มตรวจเอาเมล็ดพันธุ์เข้าห้องแลบ เข้าใจใช่ไหมถ้าเรามีเงินนะเราส่ง เราจะสร้างห้องแลบเองแล้วก็จัดการตรวจเอง เมล็ดพันธุ์ไหนที่มันเสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพ เราจะจัดการให้หมดเลยไอ้พวกที่มันเอาเปรียบผู้บริโภค กลุ่มคนรักการปลูกอย่างพวกเราเนี่ยยอมไม่ได้หรอก ใช่ป่ะ พูดแล้วโมโหไอ้เรื่องผักชีเนี่ยหงุดหงิดมากเลย <laughs> ไปดีกว่า หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ ไหนติดดอกออกผลดีไหม อืม เดี๋ยวสิ ไอ้นี่ อยู่หม่องเนี้ย เฮ้ยอย่ามัวสิอย่ามัว มัว อันเนี้ย ใกล้แดดหน่อย ใกล้แดด อันนู้น อยู่ใต้หลังคาแต่ก็พอมีแสงได้ แต่ก็โอเคนะ ขยันลงคลิปไปเรื่อยๆนะกลุ่มคนรักการปลูกอ่ะขยันลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเข้ามาเจอเราเอง บายแล้ว บ่นบ่น ทำไปบ่นไป แค่นี้นะ